สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ทำก้อนเห็ดเองนะคะ วันนั้นอ้อมลืมบอกไปเรื่องของการผสมน้ำนะคะ ก็ในการผสมน้ำอ้อมจะมีกากน้ำตาลอีก1ถังนะคะ กากน้ำตาลนี้เราจะละลายน้ำตาลกับดีเกลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไปนะคะ กากน้ำตาลก็นี่เลยนะคะ เราหาซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะคะ กากน้ำตาล บางคนก็จะนิยมเอาไปหมักกับขี้เลื่อยเลยนะคะ แต่อันนี้เราจะฟาร์มอ้อมเองเราจะนำมาผสม ละลายในน้ำตาลกับน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะคะ วันนั้นลืมจริงๆ วันนั้นลืมบอกทุกคนเรื่องนี้ไปนะคะ ก็ หลายคนที่ทำก้อนเห็ดนะคะ ลองทำตามได้นะคะ ใส่กากน้ำตาล แล้วก็ละลายน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ100 กิโลอ้อมจะใส่อยู่ที่1กิโลนะคะ ขี้เลื่อย100 กิโลจะใส่น้ำตาลทราย1กิโลนะคะ นี่เราในนี้มันจะมีดีเกลือด้วยนะคะ ที่ผสมลงไป แต่ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ขี้เลื่อยตอนผสมนะคะ เราก็คนละลายให้น้ำตาลเขา คนให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ คนให้น้ำตาลเขาละลายผสมเข้ากับน้ำไปเลยนะคะ หรือว่าจะนำไปผสมกับ ไม่ละลายน้ำก็ได้นะคะ พูดถึงน้ำตาลนะคะ เราจะใส่กับเครื่องปรุงแบบนี้ก็ได้นะคะ จะมี นี่นะคะที่ มียิปซัมดีเกลือปูนขาว แล้วก็มี ลำอ่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นยิปซัมเอ้ย นี่ก็จะเป็นดีเกลือนะคะ พูดผิดดีเกลือนะคะ ที่เรานำไปใส่กับน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญเลย เราจะต้องคนให้มันละลายไปกับน้ำเลยนะคะ หรือว่าไม่ใส่กากน้ำตาลก็ได้นะคะ จะนำไปผสม เอาน้ำตาลกับดีเกลือไปผสมน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนผสมนี่เลย จะเป็นซีโกนะคะ ที่คนทำเห็ดเขาจะรู้กันนะคะ ว่านำมา หมักกับขี้เลื่อยทิ้งไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำมาผสม กับน้ำที่เราผสมน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปตอนที่เรา ผสมก้อนเลยก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นอาหารสำคัญของ ก้อนเห็ดเหมือนกันนะคะ ช่วยให้บำรุงให้ดอกเห็ดของเราแข็งแรง ก้อนเห็ดของเราแข็งแรงนะคะ ก็แต่ฟาร์มอ้อมนะคะ เราจะนำใส่ลงไปใน ถังนี้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็เทลงไป ตอนที่เราผสมก้อนเชื้อเห็ดเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ใครอยากจะทำตามก็สามารถทำตามได้นะคะ ใส่กากน้ำตาลแล้วก็ละลายน้ำตาลดีเกลือลงไปในน้ำนะคะ ตอนที่เราผสมก้อนก่อนที่จะเอาไปอัดนะคะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ